กัน
สอดเอาเลย
คือร่วม
ร่วมทำบุญ
เป็นโลงจริง
ร่วมทำบุญกับโลงจริง
เป็นโลงที่เราทำแล้วเราสบายใจ เห็นไหม เราทำสะสม
ครับ
กว่าจะได้ 2,000 กว่าจะได้ใบหนึ่ง ครับ เราต้องมากี่รอบ 10 กว่ารอบ
ครับ
ถึงจะได้ 2,000 ถึงจะได้ใบหนึ่ง แต่อันเนี้ยเรา 20 บาท หรือบาทหนึ่ง เราก็ได้โลงหนึ่งเหมือนกัน ลองคิดดูว่า บาทหนึ่งเป็นเงินที่เราบริสุทธิ์
ครับ
และเป็นปัจจัยที่เราพึงมี เป็นปัจจัยที่เราจับต้องได้ และโลงเนี่ย แค่บาทเดียวหรือว่าสลึงหนึ่งก็มีคุณค่า เราทำร่วมกับเขา เราก็ได้อานิสงส์ได้โลงใบหนึ่งเหมือนกัน แต่ถ้าเราทำใบหนึ่งเนี่ยมัน 2,000
ครับ
ถามว่าเราทุกข์ไหม เราก็ทุกข์
ครับ
ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะหนึ่ง วันรุ่งขึ้นเราจะกินอะไร เราจะทำอะไรกิน แล้วลูกจะไปโรงเรียน แล้วครอบครัวค่าน้ำค่าไฟ
ครับ
เนี่ยพอทำไปปุ๊บเราเดือดร้อนละ แต่ถ้าเราไม่เดือดร้อน มาทำตรงนี้แล้วอธิษฐานดีๆ
ครับ
มันจะได้ผลตามที่เราอธิษฐาน แล้วเราได้มา แล้วเราค่อยทำโลงจริง
ค่ะ
พอเราทำโลงจริงทีนี้เราก็จะได้ตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ขอไว้ พอเราขอแล้วเราได้ทำโลงจริง ทีนี้แล้วเราจะมีความภูมิใจมาก ส่วนที่เหลือหนูขอไปใช้ภายในครอบครัว
ครับ
และส่วนที่เหลืออีก ก็จะเก็บไว้เผื่อมีโอกาสได้มาทำอีก
ครับ
แล้วเราก็ทีนี้เราจะทำเยอะทำมากทำน้อย อยู่ที่เราตั้งใจที่จะมาทำเนี่ยตรงเนี้ย
ครับ
ก็คือเป็นบุญทั้งหมด
ครับ
เป็นเพียงแต่ว่าเงินเพียงน้อยนิด
ครับ
แต่เงินที่เราบริสุทธิ์ เราทำด้วยใจบริสุทธิ์ เราไม่ได้ทำแบบคนที่เขามีกะตัง
ครับ
คนมีกะตังนี่เขาทำไงก็ได้
ครับผม
แล้วเขาทำแล้วเขาได้หน้า
ครับ
แต่อย่างเราเนี่ยทำด้วยใจ
ครับ
ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ใจเนี่ย มันจะเป็นกรอบแก้ว คุ้มครองปกปักรักษาเรา และเราให้เทวดารักษาตัวเราปุ๊บ เราจะไปไหน เราจะทำอะไร เขาก็จะปกปักรักษาเราตลอด ทั้งไปและกลับ หรือว่าจะอยู่ หรือว่าจะนอน หรือว่าจะอะไร สิ่งที่ไม่ดีเนี่ย เขาจะปัดให้หมด ก็คือให้เทวดาล็อกตัว
ครับ
บิดามารดา ครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องที่เขาล่วงลับไปแล้ว เราให้ทีหลัง ให้แล้วเทวดารักษาตัวเราก่อนเพราะเขาจะได้มีพลัง
ครับ
แล้วทำให้จิตใจเราเนี่ยเข้มแข็งแล้วให้เราต่อสู้ฝ่าฟันสิ่งที่ ไม่ดีเคยเห็นไหม คนที่ มาร อันเนี้ยมารจริงๆมารตัวเป็นๆตัวเป็นๆมีชีวิต
ครับ
ที่แบบกันแน่กันแหนว่าเสียดว่าสีว่าให้ร้ายผู้อื่น
อื ม ครับ
เนี่ยคือเจ้ากรรมนายเวรตัวเป็นๆเลย
ครับ
แต่แล้วถ้าตัวไม่มีชีวิตล่ะ ที่เราอดีตชาติที่เราทำมา
มองไม่เห็นเลย
เรามองไม่เห็นไง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เรามองไม่เห็นเนี่ยจะบอกแล้วก็จะให้นึกภาพได้ออกเลย
ครับ
เพราะเรา ผมอยู่เนี่ยผมยังทำเลย
ครับอืม
ผมทำ130ผมเอามาหยอดนี่
ครับ
20 บาท
ครับ
10 บาท 5 บาท บาท 2 บาทผมก็เคยหยอดผมบอกว่าเงินของผมขอให้เพิ่มพูนทวีคูณขึ้นมา
ครับ ครับ
มันก็เพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาผมก็รออยู่วันหนึ่งก็คือวันเกิด
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับ
ที่จะทำวันสำคัญ
ครับอืมครับ
แล้วก็วันแม่ ทำวันพ่อ
ครับ
วันสำคัญเนี่ยเราทำให้ผู้มีพระคุณไง
ครับครับ
เนี่ยถึงได้บอกมันเป็นวัฏจักรนิดเดียวเองมันเป็นเส้นผมบางภูเขาแต่บางคนอ่ะเขาไม่ได้แนะนำทำเลยทำเลยทำเลยก็คือทำอ่ะเขาทำอ่ะเขามีตังค์ไหมเขาทุกข์ไหม
ครับ ครับ ครับ
ถ้าให้เขาทำโลงหนึ่ง 2,000
ครับ
เขาทำไปเขากลับไปเขาเดือดร้อนแล้ว
ครับ
เดือดร้อนเพราะอะไร ไหนจะกินข้าวไหนจะค่ารถไปทำงานไหนจะไปทำงานไหนจะต้องมีตังค์กินข้าวอันเนี้ยลองคิดวาดภาพดู อันเนี้ยเป็นเรื่องจริงที่ลุงบอกเนี่ยก็คือเป็นการที่ให้ทำโดยที่แบบ ไม่ให้เราทุกข์ไง ทำแล้วใจเราฟูเดี๋ยวเดินออกไปพ้นตรงนี้ จากชายคาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนรับบุญจากเรา
ครับอืม
อันนี้แค่บอกนะ
สาธุเลยครับผม
แล้วเดี๋ยวเดินออกไปแล้วตั้งจิตเดินออกไป
ครับ
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำลงจริงเนี่ย เงินเพียงน้อยนิด แค่5 บาท 10 บาท ลูกขอส่งบุญเนี่ย ให้กับสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกใบนี้ เกิดแก่เจ็บตาย
ครับ
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วเดินออกไปแล้วเดี๋ยวจะรู้เองว่าเขาได้รับบุญจากเราจริงๆลุงพูดจริงๆลุงพูดได้ถูก
ครับ
เราต้องรู้ด้วยตัวเองเพราะถ้าลุงบอกไปเหมือนกับเวอร์
ครับ
เหมือนกับไม่เข้าใจ แต่
ต้องรู้ด้วยตนเองถึงจะรู้
ต้องรู้ด้วยตนเองแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าลุงก็พูดแล้วทำไมเขาพูดเหมือนรู้เขาบ้าหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าให้รู้ไง
ครับ
ว่าลุงอยู่ตรงเนี้ยลุงยังทำเลย
ครับ ครับอืม
แต่ที่ลุงแนะนำเนี่ยก็คือเราจะได้ผล แห่งกรรมดีเขาเรียกกรรมดี
ครับ
ไม่ใช่กรรมชั่วถ้ากรรมชั่วนี่ก็คือเป็นนั่งนกตกปลายิงนกยิงหนูยิงอะไรไปเรื่อยเปื่อยอันนั้นอ่ะเป็นกรรม
ครับ ครับ ครับ
นั่นน่ะกรรมจริงๆเขาจะตามเอาคืนตอนไหนก็ไม่รู้แต่ทีนี้เราทำให้เราเทวดารักษาตัวเรา
ครับ ครับ
แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรถ้าเรานึกไม่ออกก็คือจะเป็นวงกว้างเลย
ครับ
วงกว้างเลยก็สิ่งที่เราทำล่วงเกินเข้ามาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบัน
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่าถ้ากินหมูกินไก่เนี่ยทั้งนั้นเลย
ครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าเราทำอะไรไปบ้าง
ใช่
ครับ
ทั้งนั้นเลย กินหมูกินไก่กินเป็ดกินอะไร
ตั้งแต่อดีตนะ ครับ
หนักชีวิตเขาทั้งนั้นเลย
บางทีก็ลืมไปบ้างนะครับ
ทีนี้เราคืน
ครับ
เราก็คืนให้เขาไป คืนให้เขาไปเขาบ่อยๆเข้า ทีนี้เขาก็โมทนาสาธุ
ครับ
เราคิดจะทำอะไร เราก็จะได้อย่างนั้น
ครับ
แล้วเดี๋ยวลองดู
สาธุครับ
เดี๋ยวจะลองดูโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับผม สาธุ
เดี๋ยวลองดูว่า
ครับ
ตามเหมือนที่เหมือนลุงพูดไหม
ครับ
แล้วเราก็เอาไปพิจารณาเอาเอง
ครับผม
ถ้าถามว่าลุงบ้าไหมลุงก็บ้าของลุงไปอย่างเงี้ย
<chuckles>
<laughs> ชอบใจ
ครับ สาธุครับ
โอเค สาธุ